สวัสดีครับมาพบผมเฮียเบิร์ดล้มโต๊ะอีกเช่นเคยนะครับวันนี้ผมจะมาวิเคราะห์บอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับคู่ระหว่างลิเวอร์พูลพบกับเวสต์แฮมยูไนเต็ดนะครับคู่นี้จะแข่งกันวันที่ห้ามีนาคม เวลาเที่ยงคืนสามสิบนาทีนะครับสนามที่แข่งคือสนามแอนฟิลด์นะครับบ้านของลิเวอร์พูลสถิติการเจอของทั้งสองทีมนะครับห้านัดล่าสุดในการเจอของทั้งสองทีมเป็นทางด้านของลิเวอร์พูลชนะไปได้สี่เกมแล้วก็เวสต์แฮมยูไนเต็ดเอาชนะไปได้หนึ่งเกมนะครับ สถิติห้านัดล่าสุดของเจ้าบ้านลิเวอร์พูลนะครับเอาชนะคู่แข่งไปได้สี่เกมและเสมอไปหนึ่งเกมนะครับส่วนทางด้านทีมเยือนอย่างเวสต์แฮมยูไนเต็ดนะครับเอาชนะคู่แข่งไปได้สองเกมเสมอสองเกมและแพ้ไปหนึ่งเกมนะครับ มาดูความพร้อมของทั้งสองทีมกันเลยนะครับเริ่มจากเจ้าถิ่นลิเวอร์พูลครับภายใต้การคุมทีมของเจอร์เก้นคล็อปครับยังโชว์ผลงานได้อย่างร้อนแรงโดยผลงานนัดที่ผ่านมาเปิดบ้านเอาชนะนอริชซิตี้ในบอลถ้วยเอฟเอคัพไปได้ด้วยสกอร์สองประตูต่อหนึ่งแถมตัวรุกอย่างทาคุมิมินามิโนะเหมาคนเดียวสองประตูอีกด้วยนะครับส่วนสภาพความพร้อมของทีมนัดนี้จะหมดสิทธิ์ใช้งานโรเบโตฟิมิโนกับเดียโก้อาคันทาร่าที่มีอาการบาดเจ็บนะครับ ส่วนทางด้านของทีมเยือนอย่างเวสต์แฮมยูไนเต็ดนะครับภายใต้การคุมทีมของเดวิดมอยนะครับ เพิ่งสะดุดแพ้เซาแธมป์ตันในบอลถ้วยเอฟเอคัพไปสามประตูต่อหนึ่งนะครับส่วนสภาพความพร้อมของทีมนัดนี้จะหมดสิทธิ์ใช้งานอาตูมาซัวกูวลาดิเมียร์คูฟาวและอันเจโลออกบันนาครับที่มีอาการบาดเจ็บ แผนที่เขาจะได้ลงสนามของทั้งสองทีมนะครับเจนครอปกุนซือของลิเวอร์พูลจะจัดทัพในระบบ สี่ สาม สาม ตามสูตรครับพร้อมวางหลุยส์ ดิอาซ ซาดิโอ มาเน่และโมฮัมเหม็ด ซาลาห์เป็นทีเด็ดในแดนหน้านะครับส่วนทางด้านของเดวิดมอยส์กุนซือของเวสต์แฮมยูไนเต็ดนะครับจะจัดทัพในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง เหมือนเดิมนะครับนำทัพตัวรุกชุดใหญ่อย่างปาโบ ฟอร์นาว มานูเอล ลานซินี จารอดโบเวนและมิคาเอล อันโตนิโอโดยจะมีมิดฟิลด์อย่างโทมัส ซูเชกกับดีแคนไลท์คอยคุมเกมอยู่แดนกลางนะครับ ความน่าจะเป็นของเกมนี้นะครับนัดนี้ผมมั่นใจว่าลิเวอร์พูลต้องเปิดบ้านเอาชนะเวสต์แฮมยูไนเต็ดได้อย่างแน่นอนครับเพราะพวกเขากำลังอยู่ในความมั่นใจหลังพาทีมไม่แพ้ใครสิบสี่นัดติดขณะที่ฟอร์มการเล่นในบ้านของทีมก็เหนียวแน่นสุดๆเนื่องเนื่องจากรักษาสถิติไร้พ่ายในบ้านมาได้ถึงสามสิบนัดติดต่อกันแล้วแถมขุมกำลังของทีมก็ เหนือกว่าเวสต์แฮมยูไนเต็ดอยู่เยอะพอสมควรนะครับไม่ว่าจะเป็น ขุมกำลัง แนวรับหรือแนวรุกนะครับประกอบกับทางด้านของทีมเยือนอย่างเวสต์แฮมยูไนเต็ดนั้น ก็เริ่มจะมีฟอร์มแผ่วลงไปบ้างแล้วแถมฟอร์มการเล่นของ ทีมในนอกบ้านก็ไม่ดีเอาซะเลยทำให้นัดนี้ค่อนข้างมั่นใจว่าลิเวอร์พูลเหนือกว่าทุกด้านดูแล้วจะเปิดบ้านเอาชนะเวสต์แฮมยูไนเต็ดได้ไม่ยากครับ สกอร์ที่คาดนะครับผมคาดว่าลิเวอร์พูลจะเปิดบ้านเอาชนะเวสต์แฮมยูไนเต็ดไปได้ด้วยสกอร์สองประตูต่อศูนย์นะครับเฮียเบิร์ดฟันธงครับวันนี้ เชียร์ลิเวอร์พูลไม่ผิดหวังแน่นอนครับผม